สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและวันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่กับผมนายเดม GNgamer นะฮะและก็วันนี้ก็ใจเย็นนะผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับคลิป Happy New Year 2016 กันแล้วนะสำหรับปีใหม่นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเราผมทีมงานแล้วก็เพื่อนๆเด็กๆนะครับจะมา พูดคำอวยพรให้กันฟัง นะฮะ โอเคครับไม่มีอะไรมากครับไปดูเลยดีกว่าครับ เอาวันนี้ก็มาอยู่กับคนแรกนะครับผมกับน้องเซมแบ็กกี้พอตนะครับผมโอเคเชิญครับ
ครับผมครับผมเซมครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ย หล่อครับหล่อรวยสวยแล้วก็สุขภาพดีครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับสุดยอดครับผมครับ
สวัสดีครับผมเนโรบายนะครับสำหรับปีใหม่ 2016 นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ แข็งแรงสุขี นะครับ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองครับ แล้วก็ ใครที่ยังโสดอยู่นะครับ ก็โสดต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอสัตว์กูโสดอยู่
<laughs> สม
สวัสดีครับ ผมชื่อภูนะครับวันนี้ผมก็จะมาอวยพรให้ทุกคนนะครับ ก็คือขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆขอบคุณครับ
ครับ ครับ ไอสัตว์ <laughs> จุดแถวห้องดังอะ กบเสียงน้องกูหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้ขับขี่รถระมัดระวังนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เป็นเร็วมาก
ขับขี่ปลอดภัยโดยน้องปอนนะครับผม <laughs> โอเค let's go
ครับ สวัสดีครับผมภูมิ The Boy The Play นะครับ ก็วันนี้มาอวยพรปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนที่อยู่บ้านหยุดอยู่บ้านเล่นเกม หรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวขอให้มีความสุขนะครับ และสุดท้ายนี้ หลังจากจบปีใหม่แล้วครับ หลังจากจบเที่ยวแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกลับมาดูช่อง GNgamer นะครับ ขอบคุณครับ
โนและขอพลังสถิตอยู่กับท่านนะผม
ขอพลังสถิตอยู่กับท่าน
เดี๋ยวพลังหายไปไหน
เดี๋ยว
สวัสดีครับผมอีวาเกมเมอร์เจ้าเก่านะวันนี้ก็จะมาอวยพรปีใหม่นะฮะก็ปีหน้าก็หลายๆคนคงจะแก่ขึ้นทุกปีเลยนะทุกคนก็ต้องแก่ขึ้นทุกปีนะถ้าเกิดไม่ใช่แก่ขึ้นทุกปีก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะก็สมหวังทุกสิ่งทุกปรารถนานะก็ใครที่ทำงานนะใครที่เป็นพนักงานบริษัทก็ขอให้เงินเดือนขึ้นใครที่เรียนก็ขอให้เกรดดีๆนะ เป็นที่รักของคนรอบข้างครับผมนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหมูนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับที่ อยู่กันถึงสิ้นปี ก็ขออวยพรกับปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงแล้วก็มีอายุยั่งยืนนะครับ ขอบคุณมากครับที่อยู่รับชมถึงสิ้นปีครับ
อ๋อนี่คือเราติดตามพี่อยู่ใช่ไหมครับผมครับพี่
อย่าพูด
อยู่ดูพี่จนถึงสิ้นปีเลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอวยพรนะฮะ
วันนี้ผมตังครับไอสัตว์บอกตัง
เดี๋ยว <laughs> วันนี้ผมตังครับโอเควันนี้ผมตังวันหน้านะฮะวันนี้จะมาอวยพรทุกคนให้มีความสุขในวันปีใหม่ครับ
เออ อ่า Yeah
ก็นะฮะ
อ่าเร็ว เร็ว
เป็นเด็กดีนะ <laughs> เป็นเด็กดีกับครอบครัวนะครับ
เออ โอเค
แล้วก็ช่วยพ่อแม่นะทำงานด้วยนะครับ
แหมพูดทั้งหมดนี่คุณทำมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
อีกอย่างนะฮะ <laughs> อย่างครับ บอกให้คนอื่นทำอยู่
<laughs> สุดยอดครับไอดอลของเด็กๆจริงๆเลย
<laughs> โอเคนะงานไม่ทำเงินไม่ควักถ่ายแต่รูปส่งแต่ไลน์นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ เย้
Yeah
เฮ้ย
สุดยอด
สุดยอดมาก
โอเค
ไปเลยไปเลย
โอเคครับ สวัสดีผมไอซ์โฮกินะครับ วันนี้จะมาอวยพร ปีใหม่ขอให้ทุกคนแข็งนะครับ แข็งแรง แล้วก็
มึงตกแรงไปดิฮา
แข็งแรงครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็
ครับแข็งเสร็จแล้วก็ตั้งใจเรียน
ขออะไรก็ขอให้ได้ครับ ไอ้เสร็จแล้วก็
ต่อกันได้ที่ไหนวะเนี่ย แข็งเสร็จแล้วก็ตั้งใจเรียน
ไม่รู้อ่ะ
โอเคครับ
โอเคเป็นเด็กดีครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ปีใหม่ขอให้มีความสุขกับครอบครัวครับ ขอบคุณครับ
แหม จบสวยเหรอคนนี้
อะไรมึงไอ้สัสไม่ได้ออกกล้องส่งเสียงอะไร อยากมีส่วนร่วมอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อมอสนะครับแล้วปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมครับ
ไม่ใช่พูดเหมือนกู
โคตรเหมือนสคริปต์เลย
คำอวยพรของคุณสิครับผม
เดี๋ยวมึงลอกคำพูด
พูดตามพี่นะตัวอย่างสวัสดีครับผมชื่อเดมขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขมากแล้วครับผมขอบคุณครับแล้วมันก็พูดอย่างนี้
ดีนะมันไม่พูดว่าพูดตามพี่
พูดตามพี่โอเคขอบคุณครับ
โอ้ รู้เลย
สวัสดีครับผมชื่อไอซ์กิตสุพลนะครับแหมบางคนนี่ก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับก็ แล้วแต่นะว่าใครจะจำได้หรือไม่ใช่เอ๊ะใครจำได้หรือไม่ได้นะครับ ก็นะก็ช่วงนี้ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้น ไปเที่ยวหรือปลอดภัยไปหาญาติไปหาญาติพ่อแม่พี่น้องไปหาปู่ย่านะอาปู่ทวดยายทวดก็นะขอให้เจอทางในการปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตต่อไปยันหมดอายุขัยเลยนะครับแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่นี้แหละครับก็ นะก็ห่างเหินไปนานก็ นะ ก
ห่างเหินจ็นระเหยหายไปแล้วครับ
ก็นะก็
แล้วก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับแหม ก็ไม่ว่างทำก็ช่วงนี้ก็ทำอะไรเยอะแยะครับ แหมก็ใช้ชีวิตนะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากครับก็
ปวดตับเอี้ย
แค่นี้แหละครับก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ
ครับ ส่วนผมในเนม GNgamer คนนี้นะครับก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ 2016 เนาะก็เข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นคนเก่าแล้วยังไม่ work หรืออะไรก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ซะนะครับการเริ่มต้นใหม่หลายๆครั้งไม่ใช่ว่าเราจะย่ำอยู่ที่เดิมนะเว้ยการเริ่มต้นใหม่หลายๆครั้งผมมองว่า มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราตั้งใจที่จะเริ่มมากกว่าเดิมนะแล้วก็ใครอยากมีเอ้ยไม่ใช่สิผมต้องบอกว่า สำหรับใครที่ยังไม่มีความสุขนะครับก็หาความสุขเข้าตัวซะนะครับออกไปเที่ยวหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ ใครที่ทำรายการอยู่ขอให้ยอด sub เยอะๆไลค์เยอะๆเนาะถ้าเกิดอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไงก็เริ่มใหม่ครับลุกขึ้นใหม่สู้ใหม่นะครับสู้ๆครับผมแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะจ๊ะสำหรับ Happy New Year 2016 นะครับผมและสุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะชอบกดไลค์ชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์ได้ตามกด Subscribe นะครับผมใน GNgamer ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอในคลิปหน้าครับผม
City shining bright.